สวัสดีค่ะ ก๊อกก๊อกก๊อกเคาะถึงหน้าบ้านท่านอีกแล้วค่ะ ไกด์แพทช่องผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทตัวจริงเสียงจริงค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก ภาคอีสาน คนกรุงเทพมหานคร แล้วก็คนไทยที่อยู่ทั่วโลก Thank you so much for watching me from many country นะคะ แล้วก็ให้กำลังใจคนที่อยู่ที่อิสราเอล เพราะว่ามีเมื่อประมาณ 15 มีนาคม พอดีคุณพ่อเสียชีวิตวันนั้น แล้วก็มีท่านโทรมาจากอิสราเอลนะคะ ซื้อผ้าไหมเป็นของขวัญให้กับภรรยานะคะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าได้ดูคลิปนี้นะคะ แจ้งแพทย์มาด้วยว่าผมยังมีชีวิตอยู่นะคะ เพราะว่าซื้อผ้าไหมวันที่ 15 มีนาคม 2565 เป็นวันที่คุณพ่อแพทเสียพอดีเลยจำได้นะคะ สั่งตรงมาจากอิสราเอลดีใจมากๆเลยว่ารับชมจากอิสราเอลบอกว่าผมชอบดูผ้าไหม ผมดูช่องพี่ แล้วก็มีน้องที่อยู่ข้างๆ เป็นคนสุรินทร์ก็ได้คุยสายกันด้วย วันนี้เหตุการณ์ที่อิสราเอลกับปาเลสไตน์ก็ให้กำลังใจทุกท่านด้วยนะคะ ก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนค่ะ คลิปนี้ไกด์แพทมา มีคนบอกว่าช่องไกด์แพทผ้าไหมจะเป็นสามตะกอธรรมดา จริงๆแล้วผ้าไหมสุรินทร์ไกด์แพทมีหลายระดับมากเลยค่ะ เพียงแต่ว่าช่วงนี้เศรษฐกิจแบบนี้ก็เลือกให้คุณผู้ชมได้แตะต้องผ้าไหมได้จึงเลือกสามตะกอมาเท่านั้น แต่ว่าต่อไปนี้นะคะ ประมาณเดือนหน้าไกด์แพทจะผ่าตัดอีกครั้งที่ 3 เนี่ย ก็จะได้นำผ้าไหมหลายแบบหลายร้านค้านะคะ หลายการทอมาให้ช็อปปิ้งนะคะ คลิปนี้เป็น 3 ตะกอ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็น 5 ตะกอ 6 ตะกอ แล้วก็มีผ้าขาวม้า มีผ้าพันคอ เพื่อรอต้อนรับเทศกาลปีใหม่ เพราะว่าตั้งแต่ 9 พฤศจิกายนเนี่ยจะผ่าตัด และหลังนั้นก็จะพักผ่อนยาวจนถึงปีใหม่ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะต้องรีบตัดสินใจรีบดูนะคะ เลือกเบอร์ที่ชอบ เลือกลายที่ใช่อันดับแรก จดเบอร์นี้ไว้ติดอยู่ข้างบนนี้เลยนะคะ 0812571709 0812571709 เป็นเบอร์โทร แล้วก็ ID Line ท่านที่ต้องการโทรก็คือโทรมาแล้วบอกว่ารับเบอร์ 1นะคะ ถ้าเป็นเก็บเงินปลายทางรับเบอร์ 1 แล้วก็แจ้งเบอร์ที่อยู่นะคะ แต่ต้องห้ามคืนสินค้าทุกกรณีสำหรับปลายทาง แล้วก็โอนเงินก็โอนได้เลยค่ะ แอดไลน์แล้วก็ติดต่อกันนะคะ แต่ขออนุญาตติดต่อกันไม่เกิน 3 ทุ่มครึ่งของแต่ละวัน เพราะว่าไกด์แพทป่วยต้องพักผ่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้จะไม่ทำงานหนัก จะไม่รับสายทั้งวันทั้งคืนแล้วนะคะ ก็เลยจะบอกว่าถ้าคุณผู้ชมเจอคลิปแล้วไกด์แพทจะกำหนดว่าขายถึงวันที่เท่าไหร่ สมมติว่าคลิปนี้ขายถึงวันที่นี้ หลังจากนั้นก็ไม่ต้องเข้ามาดู เพราะว่าจะมีการเปลี่ยนนะคะ หรือว่าขายไปได้บ้างแล้ว เพราะฉะนั้นคลิปนี้เป็นผ้าไหม 3 ตะกอทั้งหมด แต่ว่ามีพิเศษหลายราคา ใครที่ชมให้จบคลิปนะคะ ก็จะได้ตัดสินใจก่อน แล้วก็รีบโทรมาก่อน ถ้าเกิดว่าตื่นเช้ามาเห็นคลิปนี้ก่อน ทักแอดไลน์แล้วบอกว่ารับจองเบอร์ 2 นะคะ แล้วตอนเช้าไกด์แพททักไป นี่คือการซื้อผ้าไหมแบบว่า ใครสิทธิ์ใครโทรก่อนแจ้งก่อนโอนก่อนได้สิ่งนั้นไม่มีการจองมัดจำไม่มีการผ่อนชำระไม่มีการลดราคานะคะเพราะว่าเป็นการขายผ่านออนไลน์กว่าจะเห็นอย่างนี้ไกด์แพทตัดต่อถ่ายทำนะคะเจ็บมือแล้วก็ไม่ค่อยสบายแต่ว่าคุณผู้ชมอยากได้ที่มาสุรินทร์ไม่ได้นะคะใครที่มาสุรินทร์ได้ก็ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสุรินทร์ค่ะจะมีราคาพิเศษสำหรับห้องพักโรงแรมที่ไกด์แพทกำลังประสานงานกับทางโรงแรม อันดับแรกทองทารินก็คือให้พิเศษไปแล้วแต่ว่าจะมีพิเศษอีกโรงแรมหนึ่งนะคะที่กำลังจะให้ช่วงเทศกาลปีใหม่ใครที่มาเที่ยวนะคะจะได้ราคาพิเศษห้องพักทำงานร่วมกับหอการค้าจังหวัดสุรินทร์นะคะตอนนี้เรามาเริ่มต้นผ้าไหมในคลิปนี้จะขายถึงวันไหนอยู่บนศีรษะนี้แหละค่ะไม่เกิน 4-5 วันหลังจากนั้น ผู้ใดเห็นก็โอ้ยคือบ่ไหวนี่ต้องรีบแลผ้าไหมต้องรีบดูรีบตัดสินใจเพราะว่าบางทีมีผืนเดียวในโลกมาเริ่มต้นผืนมาให้ได้เพราะว่ารู้ว่ามีคุณผู้ชมชอบสีสันสดใสเพราะว่าลายน้ำไหลเนี่ยอาจจะมีผืนเดียวในโลกนำหัวหมี่มาทอนะคะผืนนี้ราคาพิเศษค่ะ 1,760 บาทรวมส่งยังไม่อาบน้ำยาถ้าอาบน้ำยาก็แจ้งเพิ่มได้80นะคะขนาด2เมตรค่ะ นี่นะคะ จะเป็นลักษณะของการ น้ำไหลแบบว่าตัว S นะคะ นี่นะสีจริงจะแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้เลยก็คือมีสีฟ้าสีฟ้าที่ไหนแล้วเนี่ยสีเขียวสีส้มแล้วก็สีม่วง นี่นะแบบนี้นะอ่ะและทีนี้ไปดูใกล้ๆนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อไมค์ยาวซื้อไมค์เชื่อมต่อมาก็ทำหายอีกตอนนี้อาจจะเห็นไกด์แพทไม่เต็มตัวนะคะแต่จะให้ชมแบบนี้นะ นี่นะคะ คือลายของเขาเลย คือลายของเขาสำหรับลายน้ำไหลนี้เบอร์1ค่ะราคาพิเศษผืนนี้ 1,760 บาทรวมส่งค่าขนส่งขึ้นแล้วขออนุญาตขึ้นราคานะคะแล้วก็เมื่ออยู่ในตัวคนก็จะประมาณนี้ค่ะ เนี่ยไปอยู่ใกล้ๆเลยนะคะ นี่นะคะอยู่ในตัวคนจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าไกด์แพทยังไม่ได้ซื้อใหม่ ซื้อตัวนั้นมาถ้าซื้อมาก็ทำหาอีกแหละ นะคะนี่คือ ลายน้ำไหลเบอร์1สำหรับตัดแสกก็ได้ค่ะ นี่แสก แสกแสก แสก ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะเป็นเบอร์1ค่ะ ต่อไปเป็นเบอร์2ลายน้ำไหลมีผืนเดียวในโลกนะคะเบอร์2ผืนนี้ราคา 1,800 บาทรวมส่งค่ะยังไม่อาบน้ำยานะคะ สีสันสดใสสำหรับคนที่ชอบลายน้ำไหล นะคะผืนนี้จะมีลายหลายลายรวมกันมีเต่าน้อย นะนี่ค่ะ เบอร์2นี้ 1,800 ค่ะ 1,800 นะคะ ใครสนใจรีบดูรีบตัดสินใจแน่ เดี๋ยวจะให้ดูเบอร์2นะคะเบอร์2ยังไม่อาบน้ำยานะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวนะคะ จับพร้อมคุณผู้ชมนี่แหละค่ะคลี่ไปพร้อมกัน ก็จะช้านิดหนึ่งนะคะ นี่อ่ะ ดูลายกัน นะคะดูลายกัน นี่คือ นี่เลยนะคะจะเป็นแบบนี้เลย แล้วทีนี้ เมื่ออยู่ในตัวคน นะคะเมื่ออยู่ในตัวคน เมื่ออยู่ในตัวคนนะคะ แล้วก็เมื่อทำเป็นแสก แสกนะคะแสก แสก สีสันสดใสได้หนึ่งตัวค่ะ เพราะฉะนั้นเบอร์2สนใจเบอร์2นะคะ ค่ะต่อไปเป็นเบอร์3เป็นผ้าไหมทอ3ตะกอสีเคมีค่ะเป็นลายประตูวังค่ะสีน้ำเงินประตูวังเป็นลายโบราณตามหากันเยอะแล้วก็ตามหากันบ่อยใครไวใครได้ <laughs> นี่นะคะประตูวัง ประตูวังน้ำเงินเบอร์3นะคะ เบอร์3แบบนี้เลย แบบนี้เลยจ้า นี่ค่ะด้านล่างแบบนี้นะคะวิธีการใส่ผ้าไหม ดูกันนะคะ ผืนนี้ราคา 1,960 บาทค่ะ ตอนนี้ค่าขนส่งมีการเปลี่ยนแปลงนะคะขออนุญาตขึ้นราคาค่าขนส่ง เมื่ออยู่ในตัวนางแบบนะคะ ก็จะนุ่งให้ดู นี่นะคะ ปิดหน้า สำหรับเบอร์3นะคะ 1,960 บาทค่ะสำหรับลายน้ำลายเอ้ยไม่ใช่ ลายประตูวังค่ะค่ะต่อไปเป็นเบอร์4ลายประตูวังแต่ว่าสีฟ้า มีให้เลือกตามความชอบตามอะไรนะตามรสนิยมนะคะบางท่านชอบคนเราเขาบอกว่าไม่เหมือนกัน พี่น้องกันยังชอบไม่เหมือนกันเลยแฝดนี่ก็ไม่ชอบไม่เหมือนกันเลยนั้นประตูวังก็มีให้เลือกนะคะเป็นเขียวมรกตนะคะ 1,960 บาท รวมส่งยังไม่อาบน้ำยาค่ะเพื่อเป็นการนำเสนอให้คุณผู้ชมเป็นคนเลือกเองว่าจะอาบหรือไม่อาบ นะคะ การอาบน้ำยาจะเป็นการลอกสีผ้าไหมทำให้ผ้าไหม นะคะ ไม่หดตัวค่ะ แล้วเป็นการอาบน้ำยาแบบโบราณนะคะ แช่น้ำยา 20 นาที แล้วตากมาแล้วรีดร้านที่แพทไปใช้บริการเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นคุ้มค่าค่ะ อาบน้ำยาเองอาบไม่ได้แน่นอนค่ะ แพทก็ไม่อาบ นี่ค่ะ ลายน้ำไหลสีมรกตนะคะ แบบนี้อ่ะใกล้ๆอย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้นะคะ พอดีแพทถ่ายทำนี่เป็นกลางคืนนะคะ ดู ดูสิดู ดูสิดู มันจะเป็นแบบเขียวมรกตนะคะ เขียวมรกต กล้องก็จะ เพี้ยนนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเป็นการถ่ายทำตอนกลางคืนนะคะ เขียวมรกตนะ ไม่ใช่น้ำเงินนะคะ หาตามสีให้ได้ การถ่ายทำอย่างที่บอกว่า ลาย ใช่ตามที่ต้องการ แต่สี เป็นการปรับกล้องของแต่ละรุ่นแต่ละบ้าน แต่ต้นฉบับนี้สีนี้คือสีเขียวมรกตนะคะ แต่ถ่ายทำออกในกล้องจะดูเป็นสีฟ้า นะคะ เป็นเขียวมรกตขอดูสีจริงถ้าเกิดว่าอยากได้ระหว่างสีไหนตัดเป็นแสกได้นะคะ เป็นแสกได้ สนใจทักมาได้เลยค่ะค่ะ ต่อไปเป็นประตูวังที่ไม่เคยเห็นสีนี้เลย ใครเห็นรีบตัดสินใจ ไม่งั้นไกด์แพทเก็บไว้เองนะ แต่ว่าไกด์แพทคิดว่าตัวเองนะหาผ้าไหมได้เมื่อไหร่ก็ได้ แต่คุณผู้ชมที่อยู่ทั่วไทยทั่วโลก ไกด์แพทยินดีให้ก่อนนี่เห็นไหมเป็นคนมีน้ำใจมากๆเลย เบอร์ 5 ค่ะ เป็นลายประตูวังสีเทาอ่ะ สวยมากอ่ะ 1,960 บาทค่ะ นี่นะ นี่ค่ะ ด้านบน สีเทาอ่ะ สีเทาอ่ะ สีเทานะคะ สีเทา ไปดูใกล้ๆค่ะ สีเทา นี่สวยมากค่ะ สีเทาค่ะคุณผู้ชมสีเทา การถ่ายทำอย่างที่บอกว่าถ่ายทำตอนกลางคืนนะคะจะเจอแสงไฟ อันนี้ไม่ได้ใช้สปอตไลท์เลยนะคะ เพราะว่า กลัวจะเพี้ยนสีนะคะ แต่กล้องแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะ คุณผู้ชมอันนี้ต้องบอกเลยนะ กล้องบางท่านเป็นกล้องแรมต่ำ สีก็จะเพี้ยนไป อันนี้กล้องมือถือนี่คือแพทซื้อใหม่เลยนะคะ คุณผู้ชม สีเทาค่ะ สวยมากอ่ะ สวยมากสีเทาแล้วก็ทำเป็น ชุดแสกได้หนึ่งอะไร หนึ่งตัวไม่ยังไม่ได้ไปซื้อใหม่ขออภัยนะคะ เพราะว่า ทำที่เชื่อมต่อหาอีกแล้ว สนใจเบอร์นี้ติดต่อมาได้เลยค่ะสีก็จะเพี้ยนไป อันนี้กล้องมือถือนี่คือแพทซื้อใหม่เลยนะคะ คุณผู้ชม สีเทาค่ะ สวยมากอะ สวยมากสีเทาแล้วก็ทำเป็น ชุดแสกได้หนึ่งอะไร หนึ่งตัวไม่ยังไม่ได้ไปซื้อใหม่ขออภัยนะคะ เพราะว่า ทำที่เชื่อมต่อหายอีกแล้ว สนใจเบอร์นี้ติดต่อมาได้เลยค่ะ เบอร์6ค่ะ <laughs> มีคุณผู้ชมบอกว่าไกด์แพทเว้าลาวได้บ่เว้าได้ค่ะ สิฟังลาวหรือสิฟังไทยค่ะเอาลาวก็ได้เนาะเบอร์6ลายประตูวังสีเขียวค่ะงามบ่แห <laughs> คุณยายชมจากจังหวัดหยังเจ้าคือเว้าลาวได้บ่ได้คือกันค่ะได้จักหน่อยค่ะเบอร์6ประตูวังค่ะ 1,960 บาทนะคะ นี่คือด้านบนสีเขียวเหนียวซับ สีเขียวเหนียวซับขแมกิเฮาละออคือสวยค่ะ นี่นะถ้าเขมรที่กัมพูชาเขาจะเรียกว่าสะอาด นี่ค่ะไปดูใกล้ๆนะ นี่ให้ดูให้ดูให้ดู นี่ค่ะ เขียว เขียวเหนียวซับ เขียวเหนียวซับ และเมื่อเขียวเหนียวซับนี้อยู่ในตัวคน จะเป็นเช่นไร นี่หุ่นนะคะหุ่นไกด์แพทนี่เอวประมาณ29นะคะ สวยไหมคะ นางแบบสวยไหม <laughs> แล้วก็ทำเป็นแสกได้เหมือนกันค่ะ สวยเหมือนกันเพราะฉะนั้น รีบค่ะรีบเดี๋ยวไม่ทันนะจ๊ะ ค่ะต่อไปเป็นเบอร์7ลายนางงาม บ่ได้เป็นนางงามกระใส่ผ้าไหมลายนางงามได้เด้อค่ะเด้อเบอร์7งามหลายโพดสีฟ้าค่ะบอกไม่ค่อยเห็นนะคะเพราะฉะนั้นใครเห็นรีบตัดสินใจเลยค่ะปกติลายนางงามจะเป็นโทนสีเป็นมะขามนี่ลายนางงามเป็นโทนฟ้า นะคะเป็นการมัดหมี่ที่เล่นลายได้น่ารักนะคะ นี่ค่ะเป็นลายโบราณนะคะเชิงบนจะเป็นดอกพิกุลนะคะเล่นลายแบบนี้เป็นลายนางงามเบอร์7 1,960 บาทรวมส่งค่ะยังไม่อาบน้ำยา นี่ค่ะ สวยไหม ไปดูใกล้ๆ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 กันเลย อันนี้ด้านบนนะนี่ด้านบน ด้านบนด้านล่างเชิงเดียวกันค่ะ ไก่แพทติดเบอร์ไว้นะคะเพราะว่ามันจะสับสนนะคะที่เห็นเป็นกระดาษเนี่ยติดเบอร์ไว้เพราะมนุษย์เราความจำณวัยตอนนี้นะคะ จำไม่ได้แล้วค่ะ ขนาดนี้ได้ขนาดนี้ก็บุญแล้วนะคะจากคนไม่มีความรู้เลย ตอนนี้จำลายผ้าไหมได้แล้วนะคะ สวยไหมคะนี่คือลายนางงาม สวยไหมถ้าตัดเป็นแสกก็ได้ แสก แต่เป็นแสกเพราะฉะนั้น รีบตัดสินใจมาจ้า นางเทียนไม่ค่อยเห็นกันใช่ไหมเพราะว่านี่เป็นอีกเจ้าหนึ่งที่ฝากขายมาทั้งคลิปเลยนะคะผ้าไหมแต่ละอำเภอจะไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นผืนนี้เป็นเบอร์8เป็นสีน้ำเงินลายนางเทียนค่ะ นะคะ นี่คือเชิงบน นี่ด้านบนนะ ด้านบน แล้วนี่คือด้านล่างด้านล่างจะเป็นดอกกระเจียว นี่นะคะนี่คือลายนางเทียน สีน้ำเงินค่ะ ไปดูใกล้ๆค่ะไปดูใกล้ๆ ไม่ไปดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆนะคะ ลายนางเทียนนะคะ ไปดูใกล้ๆค่ะ นี่นะคะจะเป็นเชิงล่างแบบนี้ และเมื่ออยู่ในตัวคน นะคะ เมื่ออยู่ในตัวคน นี่ค่ะไกด์แพทเอล29ค่ะ ไม่ยังไม่ได้ซื้อเลยนะคะขอเป็นไมค์แบบนี้ก่อนเนาะเพื่อแก้ปัญหาเพราะว่าไกด์แพทเปลี่ยนมือถือใหม่ไทยมันคนละแบบค่ะ <laughs> นี่ค่ะถ้าเป็นแสกค่ะสนใจ ทักได้นะ ค่ะต่อไปเป็นเบอร์อีหยังว่า เบอร์9ค่ะ เบอร์9ก็เป็นลายนางเทียนแต่เป็นสีฟ้า เพราะว่ามีคุณผู้ชมถามไถมาเรื่องสีฟ้าสีน้ำเงินแต่ว่าคนสุรินทร์เขาจะทำเป็นมัดหมี่ตามจินตนาการอันนี้คือลายนางเทียนสีฟ้าค่ะสำหรับเบอร์อย่างว่าเบอร์9ขนาดเขียนเบอร์แล้วยังลืมเลยนะคะเนี่ย <laughs> แต่คุณผู้ชมจำเบอร์เอานะ ราคาก็เขียนไว้ในคลิปทั้งหมดแล้วแจ้งไว้หมดแล้วนะคะ นี่ค่ะเป็นสีฟ้า มัดหมี่ได้ละเอียดดี นะคะงานทอนี้สวยๆปกติในคลิปนี้จริงๆต้องขาย 2,000 นะคะแต่ว่าฉลองครบรอบ 40,000 คนติดตาม คลิปนี้ขายราคา 1,960 สำหรับ3ตะกอหมดเลย นะคะนี่คือสีฟ้าและเมื่ออยู่ในตัวคนจะเป็นอย่างไร นะคะผ้าไหมมีมิติเยอะขึ้นสวยขึ้นมีความมันวาวและเมื่อจับไปอยู่ในตัวคน ที่หุ่นดีและหน้าตาดีอย่างไกด์แพท คุณผู้ชมบอกว่า โอ้ยนอเจ้าขึ้นหลงตัวเอง นี่ค่ะ <laughs> นี่นะคะสวยไหม และเมื่อตัด เป็นชุดแสกก็ได้ค่ะ คุณผู้ชมจะตัดเป็นแสกก็ได้ นี่ สวยดีนะคะสนใจมาได้นะคะผืนนี้จ้าค่ะเป็นลายนางเทียนโอ้มีให้เลือกเยอะเลยสำหรับคนที่ชอบเขียวมรกต สีนะมีเยอะแยะเลยค่ะคุณผู้ชมตามจินตนาการอีก ลายนางเทียนเป็นการมัดหมี่ ที่ได้สวยนะคะ ด้านบนจะอยู่ตรงนี้ค่ะนี่คือด้านบนนะ เบอร์อย่างว่าเบอร์10เนาะนี่ค่ะ เขียวมรกตค่ะนางเทียน นะนางเทียน นางเทียน คนนี้นางแพท <laughs> คนลาวก็สิเอิ้นนางเนาะ แต่งงานบ่แต่งงานคนอ้าวก็เป็นนางหมดเลย นี่นะคะ นางเทียนเบอร์10ค่ะเป็นเขียวมรกตนะคะ เขียวมรกต แล้วทีนี้เมื่ออยู่ในตัวคน ที่หน้าตาดีอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะ นี่เลยค่ะเขียวมรกตค่ะ นางเทียนแล้วก็ถ้าตัดเป็นแสก ก็เทียบได้แบบนี้ค่ะ สวยดีค่ะ เพราะฉะนั้น สนใจ ทักมาได้ค่ะ ต่อไปเป็นเบอร์11ลายเชิงหรือว่าทางด่วนนะคะ คนบางทีก็เรียกทางด่วนสีเขียวเหนียวซับค่ะเบอร์11 1,960 บาท นี่ค่ะ เชิงขอโทษนะคะมันเป็นยังไงมันเป็นอย่างนี้ <laughs> มันเป็นอย่างนี้ค่ะนุ่งอย่างนี้ค่ะ นี่ นะคะ มัดหมี่สวยนี่ดูก่อน มัดหมี่สวย นี่นะคะ ตัดสำเร็จหรือนุ่งสดได้หมดเลยนะคะเดี๋ยวจะนุ่งให้ดูนะคะนางแบบ เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะเด้อ สับสนแล้วเนี่ย เดี๋ยวแพทจะนุ่งให้ดูนะคะ นี่ เดี๋ยวนะคะ ไมค์มันเป็นอุปสรรคนะคะยังไม่ได้ซื้อไมค์ยาวเลยนะคะขออภัยณที่นี้ด้วย นะคะนี่ค่ะ ลายเชิงมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ นี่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 มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วทีนี้ถ้าจะไปตัดเป็นแสก ก็แล้วแต่ความชอบเพราะฉะนั้น รีบตัดสินใจมาว่าอยากได้เบอร์นี้หรือเปล่า ไปเป็นเบอร์12ค่ะลายเชิงนะคะเป็นสีแบบอะไรแบบ กลีบบัวนะ <laughs> กลีบบัวนะคะเบอร์12นะคะ เอ๊ยยังไง1 2 3อย่างนี้ <laughs> นี่ค่ะ สีตามนี้แหละค่ะเนี่ย จะเป็นกลีบบัวหรือกลีบอะไรอะ ชมพูเข้มก็ได้อะ ตามนี้ค่ะคุณผู้ชมสีมันเพี้ยนเนาะเอาเป็นว่า จะบอกว่าสีอะไรดีล่ะ นี่นะคะแพทย์จะนุ่งให้ดูค่ะ นุ่งให้ดูนะคะเดี๋ยว นี่นะคะ สวยค่ะเป็นแสกก็ได้ค่ะ สนใจทักมาได้ค่ะเบอร์นี้ค่ะ ต่อไปเป็นเบอร์13ค่ะเป็นลายเชิงสีเทาค่ะสวยดี เก๋ดีคลาสสิกดีนะคะในด้านบน นะคะเบอร์13ค่ะ 1,960 สวยไหมคะ ไปดูใกล้ๆนะ นี่เชิงล่างต้นสนหัวใจ ต้นสนหัวใจนะคะสีเทาค่ะ แล้วเมื่ออยู่ในตัวคน ผ้าไหมจะสวยทุกผืน ไม่ว่าจะคนนั้นจะ ผิวพรรณผุดผ่องอ้วนผอม ผ้าไหมมีความมันวาวแล้วก็โดดเด่นเป็นสง่าและก็สวยทุกผืน สวยไหมคะสีเทา สีเทา ตีนิว <laughs> ถ้าแสกได้เหมือนกันค่ะสำหรับคนที่ชอบแสก ต่อไปเป็นลาย อย่างนอ ต่อไปเป็นลายนกยูงค่ะมี2ผืนเนี่ยคือ4เมตรนะคะผืนละ 2,300 บาทรวมส่งค่ะยังไม่อาบน้ำยา ไม่ตัดเพราะว่าเผื่อบางท่านอยากได้4เมตรก็เลยเอามายาวๆแบบนี้เลยค่ะ นะคะอันนี้คือเบอร์ที่15ค่ะ นะเบอร์ที่15เป็นสีม่วงค่ะ นี่ค่ะนกยูงค่ะ 2,300 รวมส่งยังไม่อาบน้ำยาค่ะ อาจจะให้ดูใกล้ๆนะคะ และจะนุ่งให้ดูนี่คือ4เมตรนะ นี่แบ่งได้ค่ะใครซื้อก่อนให้สิทธิ์ก่อนเลยอะ ใครซื้อ4เมตรคือ4เมตรใครซื้อ2เมตรก็คือแบ่งเลยนะคะเพราะว่าแพทถือว่า ความอยากได้ของคนเราไม่เหมือนกันค่ะ นี่นะคะ นกยูงอ่ะขึ้นอีกหน่อยก็ได้ <laughs> นี่นะคะนกยูง สวยค่ะ ตัดเป็นแสกก็ได้ค่ะสนใจทักมาได้เลยจ้าชาติสีธรรมชาติก็หมายถึงว่าใช้เปลือกไม้แก่นไม้น่าจะเป็น คลั่งนะคะ คลั่งแล้วก็มีสีเขียวเนี่ย น่าจะเป็นใบไม้นะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าใบอะไรแต่ว่าเป็นสีธรรมชาติยืนยันได้ว่าสีธรรมชาติจริงๆนะคะราคา 2,850 บาทนะคะ เบอร์16นะคะมีหน้านาง 2,850 บาทค่ะ มีหน้านาง ต้องบอกว่าไม่รู้ว่าลายอะไรแล้วกันนะคะไกด์แพทเป็นคนที่ ถ้าดูไม่ถนัดก็จะบอกว่านี่ค่ะสีจะเป็นลักษณะแบบ นี้นะคะ 2,850 บาทรวมอาบน้ำยารวมส่งสำหรับเงินโอนนะคะ นี่ค่ะการนุ่งหน้านาง คุณสมบัติของการมีหน้านางมีครุยก็คือสามารถเป็นผ้าคลุมไหล่ได้นะคะหรือนุ่งแบบป้ายแบบนี้ก็ได้ไกด์แพทย์จะนุ่งแบบนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะจะไม่นุ่งหน้านาง นี่ค่ะก็จะสวยดีนะคะ ขอดูสีจริงได้นะคะ2850สำหรับเบอร์16ค่ะ สวยไหมคะ เป็นผ้าคลุมไหล่ก็ได้ ถ้าเกิดหนาวๆเนี่ยเขาจะเลื่อนชั้นเป็นผ้าคลุมไหล่ นะคะ เพราะว่ามันเป็นครุยไงคะคุณผู้ชม เป็นครุยก็สามารถ ทำเป็นผ้าคลุมไหล่ชั้นดีได้สำหรับ เบอร์นี้ละค่ะ 2,850 บาทจ้า สวยไหม จุดนี้เป็นลายนพเก้าทอยกดอก6ตะกอลายเม็ดมะยม 3,250 บาทรวมอาบน้ำยารวมส่งทั่วไทยลายนพเก้าทอยกดอกเม็ดมะยมมีหน้านาง ใครชอบหน้านางนะ ใครชอบหน้านางนี่คือหน้านางค่ะ เรียกว่าหน้านางนุ่งหน้านางคือนุ่งที่มีตรงกลาง นะคะนุ่งที่มีตรงกลางตรงเนี้ย แต่ไกด์แพทย์จะไม่นุ่งเพราะว่าเสียเวลาตัดต่อและถ่ายทำนะคะเพราะว่าแค่นี้ก็ คนป่วยก็เหนื่อยแล้วนะคะ คนป่วยเอาเท่าที่ได้ค่ะ นะคะ ดูเหมือนแพทย์ไม่ป่วยจริงแพทย์ไม่มีแรงเลยนะคะ
ดีบ้านบ่
นี่ นี่นะนี่นะ
ดีบ้านบ่
นี่ ทอยกดอกเม็ดมะยม
มันดีบ้าน มันดีบ้าน ชอบจีเมียช่วยมือถือ
นี่นะคะแป๊บหนึ่งค่ะ
ปรับเด้อไอ้กลอยปรับกี่ได้เด้อ
นี่นะคะ
แม่ปรับเด้อ
สวยค่ะ ค่ะว่าจะออกอากาศตอน1 ทุ่มมีปัญหาการติดต่อค่ะจาก 20 ผืนตัดต่อได้เพียง 16 ผืนค่ะสนใจทักทายกันมาภายใน 3 ทุ่มครึ่งของแต่ละวันนะคะจนถึงวันที่ 24 ตุลาคมนี้นะคะโอนเงินเก็บเงินปลายทางคุณผู้ชมเลือกได้ปลายทางมีค่าใช้จ่ายค่ะสนใจติดต่อ 0812571709 ไกด์แพทเป็นคนรับสายเองเท่านั้นคนเดียวนะคะเพราะนั้นเลือกเบอร์ที่ชอบเลือกลายที่ใช่ค่ะสนใจทักมานะคะขอบคุณท่านที่เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ